ฉลองพระ องค์อัญเชิญองค์สารีริกธาตุ
ขออโหสิกรรม บาทหาลำมันคือปูทานผู้ฟังอย่าสั่งน้อย
ทีมงานของ บอลลัมของเฮานะครับกับเทศเสียงเบิงนะครับในตอนนี้นะครับพี่น้องเฮา ขอความอนุเคราะห์อีกแบบหนึ่งบัดนี้นะครับรถที่อยู่หน้าเวทีนะครับก็ขอความกรุณานะครับได้เคลื่อนนะครับเคลื่อนออกนะครับจาก
เฮาเฮ็ดเฮาทำพี่น้อง คนเฮาแม่นจังไดก็ตาม แม่นสิถ่วงสิแรงขาดแปลงบ่สมบูรณ์ประเภทนี้ทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยถิ่มสามัคคียึดไว้บ่ไล่ถิ่มขีดคอง ได้ยินเสียงมุงมุงของสังโฆเปล่าทำความดี ยามวันศีลก็จัดทำเพียรทำเป็นผู้นำต้องให้จิตใจได้แจ่มใส ทุกข์ยากให้ก็ได้แบ่งกันกิน คนเฮามีศีลธรรมอยู่นำกันได้ คุณบ้านพี่พี่บ้านน้องปองดองกันหักแกน ถึงยามทุกข์ยากแค้นว่านเอิ้นซอยกันอันนี้เนาะพี่น้องบ้านเฮา โดยเฉพาะบ้านกกโพ ก็เป็นบ้านที่มีความ เพื่อ ได้เป็นปณิธานเนาะ บุญบอล เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายกลางเว้นกลางคืนมุงเรื่องเหลืองเหลื่อม เทียมดังเมืองตะวันออกโบราณบอกให้หูก็เห็นก็เลยเห็นแผ่เตียงจริง มอเตอร์ไซค์แดนวิ่งคืออาส่วนรถไฟฟ้านั้นเป็นดอกน้ำกกเสาข้างกลางเวทขึ้นมุงเอาแต่ยังไม่ใหญ่ อ่าคือจังคนแปลกหน้าแดนดาวกินไก่ที่ไปเหนือแต่ใต้บ่มีเงินเฮ็ดจมโปมว่าจังสันเด้สมือนี้เออบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมกันไปแต่ว่าจิตใจคนกลับต่ำลงต่ำลงเนาะอ่าเฮ็ดจังไดเนาะอ่าบ้านเมืองเฮาอ่าสิมีคุณ อ้าวสาธุสาธุได้ยินเสียงมุงมุงของสังโฆเปล่าทำความดีเนาะ ยามวันศีลวันพระป่าบุญได้หวนหูเป็นจังหวะจังสันเนาะอันนี้เสียงของเสียงกองเป็น
ว่าว่าต่อไหมต่อไหม
ดีเนาะ ทุกๆปีไปอันนี้ ก็ถือว่าเฮาได้เฮ็ดได้ทำให้ เอา ญาติโยมผู้
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทะกัง วะรัง พุทธเส ปูเชมะ
ยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเล
พี่น้องนะครับก็มานำมาดอกบัวขาวก่อนนะครับ
อป ราชิตปัลลังเก
ได้ดอกบัวแล้วก็เดินเลยครับเดินรอบเลยครับ
สี เสปทาวิโปคะเล อภิเส เกสาภะ สีเสปทาวิโปคะเล อภิเส เกสาพระพุทธานังอา กัปปะโต ปโม ทันติ สุนัข ตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโหติตังสุปโน สุโม โตจาสุยิติ ปะทักขินา ปะทักขิปโมทาติ สุนัข ตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโหติตังสุปโนสุโม โตจาสุยิ ตังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังกาลังสุปปาตังสุโหติตังสุปโน สุโห โต จังปณิทิเต ปทาทินาปทาทิปราชิตปัลลังเกสีเสป
ทาวิโภคาเล อภิเสเก
จะถูกทำลายไป เพราะอาศัยธรรมเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัตินะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากเราไปที่ประเทศศรีลังกา นะแต่ผมเองด้วยอาตมาภาพเนี่ยได้ไปที่ศรีลังกา ประเทศศรีลังกานี่อยู่ทางตอนใต้ของอินเดียห่างจากอินเดียประมาณ ยี่สิบสาม กิโล
เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีเป็นต้นไปก็ยังรอพระคุณเจ้าจากวัดภูสิมท่านพระอาจารย์รับประทานอาหาร โรงทานวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านเลขา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนอง
ทีมงานของ บอลลัมของเฮานะครับกับเทสเสียงเบิ้งนะครับในตอนนี้นะครับพี่น้องเฮา ขอความอนุเคราะห์อีกแบบหนึ่งวันนี้นะครับรถที่อยู่หน้าเวทีนะครับก็ขอความกรุณานะครับได้เคลื่อนนะครับเคลื่อนออกนะครับจากคุณหวานนะครับเป็นอย่างจังหวะกินไหแน่นะครับ ผู้ที่มาตั้งโรงท่านนะครับบูชา ใส่บาตร พระวันเกิดนะครับเอาพี่น้องเข้าเกิดวันไหน นะครับกลับไปใส่กันก็แล้วกันนะครับ
แสงเงาแสงสว่างสีถนนหนทางให้เฮาโยกยังง่ายเดินได้ไปโอ้ เอาเจ้ากันยัง
สำหรับพี่น้องที่รับฟังสถานีวิทยุทำการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับท่านยังสามารถ มาชมการรำมโนราแล้วก็ฟังรำหมอลำชื่อเสียงดังก้องฟ้าอรสาแสงเพชรครับจะแสดงให้ท่านได้ชมในระยะเวลาประมาณไม่เกิน สิบสามนาฬิกาบ่ายโมงเป็นต้นไป
จากกล่าวคำถึงเมืองภูเงิน ว่าแต่ไหนคุณพี่บุญจอย มโนรานี่มาจากเมืองอย่างเจ้าว่า บรรยายแต่แม่
เมืองเป็นจันทร์เมืองภูเงินเป็นเมืองนั่งมโนราครับ ปกติชุดแสดงนี้ก็จะมีนักแสดงอยู่จำนวนเจ็ดคนครับแต่วันนี้ไม่สามารถแสดงได้ ดาราเก่าคนอ้วนโพดก็กล้าแสดง เป็นหลังจากเพลงจบนะครับท่านนายกครับท่านสจมาหรือยังครับ เมื่อในดาวดานดง เพราะเป็นจิตดำรงตั้งทุกทุกวันนายพานเจ้าบ่ได้อยู่ ไปผู้เดียวบ่มีหมู่เอาตั้งแต่หน้าเกณฑ์เป็นเพื่อนอย่างทาง <laughs> เดี๋ยวถามมอบความพญาจ้อยก็ได้ดอก เพิ่นบ่ใครได้ซ้อมย่านเพิ่นหลงครับ พี่น้องมีความประสงค์อยากมอบรางวัลเดี๋ยวรอเพิ่นจบก่อนครับลูกจบการแสดงก่อนครับ โอ้ยมันเป็นคนหรือเป็นสัตว์วะ ขันว่าสัตว์ ก็สมคือจังคือคน ขันว่าคนก็สมคือมีปีกว่าท่านนายพันว่าครับมันเป็นอีหยังมาผู้จบผู้งามแต่เนาะว่าท่านว่า สิบห้าปีขึ้นหลังแห้งผู้ดีกว่านี้ว่าท่านว่าครับ ครับบ้า ว่าแล้วเขาจะเอาหนานี่ยิ่งไปให้ท้าวสีทนกันนะว่าท่านว่า คันยิ่งมันสิบ่ตายบ่ ว่าท่านครับนายพานว่า คิดไปคิดมาพ่อยิ่งว่าทน เดี๋ยวเขาแก่สายันจอมท่านสิงสิหายสีดาสะดอกว่าท่านว่าเอาตัวสดๆไปให้เพิ่นสะดอกว่าท่านว่าเปลี่ยนเอาบ่วงบาทครับ บ่วงบาทเป็นบ่วงพิเศษ พิเศษของคนกะยู ว่าแล้วนายพานอธิษฐานอมมาลุมตุ่มเต่าสาธุที่มาลุนมามีที่มาล่วงมาเสงมาเมียมาแม่บอกละกาจอกุลคันคว้างคนก็ให้ได้ติดในเด้อว่าท่านว่าจะขาดจะหลุดว่าท่านว่าตั้งใจว่าสิคล้องตอนแรกท่านว่าสิคล้องเอาไปเป็นเมียครับ พ่อไปแล้วก็อยู่น้ำบ่ได้เกิดออกห้อนออกล้นเข้าใกล้น้ำอะไรว่าท่านว่านายพานโอ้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 หัว ปีกจังไหนมาบินแล้วเห็นว่าท่านสิตีนาคนว่าท่านครับนายพานว่านะครับเนาะ สำหรับผู้ที่แสดงเป็นนายพรานวันนี้นะครับอ้าวได้แล้วครับคือท่านสอบตบุญทองธรรมกลางครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อนครับ อ๋อ เอาพี่น้องมอบให้มโนราผมสิมอบให้พานเนาะอ่ะ